ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะเบื้องน้ำอีกเทื่อหนึงเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมื้อนี้พาพี่น้องลงมานี่ละลำน้ำซี่นี่แหละครับนี่ เอาต่อจาก คลิปบังหันละครับนี่ พาพี่น้องมาเบื้องน้ำ ในลำน้ำชีหลังจากน้ำลดแล้ว นะครับ บัดนี้ในลำน้ำชีน้ำเหลือน้อยหน่อยดิพี่น้องนี่เห็นบ่ครับนี่นี่แหละต่อฟังมันครับนี่ เออเรียกว่าริมตะลิงมันนี่แหละเพิ่นเดินนี่ พวกละน้ำอยู่ลึกๆพุ่นนะครับพุ่น นี่ละขึ้นไปนี่ ขึ้นไปหา ไอ้มองเปิ้นท่องเที่ยวครับเป็นแพนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยว นะครับแพริมชี่แพ รีสอร์ทชี่รัดชี่หลงบอกงานเราไปแถวนี้ครับนั่นนั่นเลี้ยวเห็นนั่นแหละครับนั่น นะครับถ้าลงไปนี่ นะครับถ้าลงขึ้นไปนี่ไปหาพลบ้านทวัดดินแดง ลงไปหาพล ท่าสะบอกท่าสะแบงเสรภูมิลงไปพุ่นละครับนี่ อันนี้ผมยืนอยู่เทิงฟัง เออมันก็เลยเห็น ต้นไม้แน่ได้อพี่น้องเด้อ วังน้ำขึ้นวังหันแถวนี้น้ำท่วมหมดนี่ครับนี่ นี่นะน้ำท่วมหมดเลยแถวพื้นที่แถวนี้ครับนี่ เออท่วมหมดนี่มองนี่ มองยืนนี่นี่ท่วมหัว นี่เบื้องต้นไม้นี่ก็ได้ครับนี่ นี่ละต้นไม้แห้งๆนี่ท่วมเลยครับนี่ นี่ท่วมเลยนี่เห็นบ่นี่ปลายนี่ท่วมเลยนี่นี่นี่ท่วมเลย ว่าแม่น้ำน้อยๆเด้ครับบางหันนี่ นะครับนี่บัดนี้น้ำลดลงแล้ว มันเป็นจังซี่แหละครับนี่ เออน้ำลดลงแล้วมันจะเป็นแบบนี้ พื้นที่การเกษตรของพี่น้อง โอ้ลม ลมลมลม นี่แหละครับลำน้ำซี่ครับนี่ อันนี้ลำน้ำซี่จุดพิกัดอยู่บ้านหัวโนนคือเก่าแหละพี่น้องนะครับบ้านหัวโนนตำบลตะวัดบุรี อำเภอตะวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่ เอาป้าพี่น้องอัปเดตสถานการณ์น้ำ นะครับอีกมือหนึ่งได้อพี่น้องเด้อ มาครับป้าพี่น้องยับลงมาพี่ครับ ยับลงมาทางลุมอีกไปเบิ้งสะพานกันนะ เออสะพานบางคนสร้างไม่ไหม นะครับเออแต่ก่อนป้าพี่น้องมาเบิ้งดูดูดิ เอารอบนี้น้ำลดแล้วสิป้าพี่น้องไปเบิ้งอีกครับมาครับ สิป้าพี่น้องยางลัดป้าไปนี่แหละครับนี่ เออยางเลาะป้าไปนี่เลาะริมฟังซี่นี่แหละมานะครับนี่แถวนี่ จักน้อยแขกเพิ่นมาเที่ยวเพิ่นมา นางน้ำมูนี่ดิพี่น้องนี่น้ำปลาน้ำริมนี่แหละนี่ เออบรรยากาศดี นะครับเออพี่น้องอยากมาเที่ยวกับมาได้เด้อพี่น้องเด้อ พุ่นละอีกจักน้อยพุ่นละเพิ่นบ่ทันได้เริ่มเปิดนะครับ เออเดี๋ยวนี้บ่ทันเปิด จักน้อยเพิ่นเปิดเพิ่นสิประกาศเด้อพี่น้องเด้อ เอาจังถามมาเที่ยว นะครับบ้านหัวโนน ว่าละลงไปพุ่นละครับพุ่นเห็นบ่พุ่นอยู่ไกลๆกลางแม่น้ำอันนั้นเสาสะพานครับนั่น นั่นแหละเสาสะพาน เบิ่งครับเบิ่งต่อฟังครับนี่พุ่นเป็นตาย่านบ่ เออจะว่าพังจะว่าหยังลงแนที่ต่อฟังแม่น้ำซี่นี่นะครับนี่ แถวนี้ครับ เอออยู่แถวบ้านหัวโนนนี่แหละ โอ้ล่มล่มแห้ง พุ่นมองนี่แห้งพังลงคักครับนี่พุ่นเห็นบ่พุ่น สั้นติกลิกลงไปเลยครับนี่เออดินมันพังลงเนาะ พุ่นละขึ้นไปพุ่นละครับพุ่นลำน้ำซี่ครับพุ่น เอา พาพี่น้องย่างเบิ้งน้ำซี่กันนะมื้อนี้ เออเลาะริมตะฟังซี่ไปนี่ละ นะครับ มาครับย้ำมาอีกครับ ย้ำมาจังหน่อย เออ นี่แหละครับหลังจากน้ำลดลงมาแล้วมันสิเป็นจังซี่แหละครับนี่ พี่น้องผู้เพิ่น เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่นำหมู่นี่กะ จังซี่แล้วพวกเอาไปบ่ทันกะจังซี่แหละพี่น้องนี่โอ่งน้ำโอ่งใน เออพุ่นฝาตะแค ขึ้นอยู่เทิงปลายไม้ก็มี นะครับโอ้ลมแห้งครับ เอา มาครับอย่ามาครับ นี่แหละครับลำน้ำซี่ครับ หลังจากน้ำลดสิเป็นแบบนี้ <laughs> เออสิต่างกันหลายบ่กับน้ำขึ้นครับนี่ เออเพราะถ้าน้ำลดลงมาคือยังสิบ่มีน้ำนี่เด้พี่น้องนี่ เออในลำน้ำซี่นี่ เออปัดน้ำขึ้นบัดหลายเป็นตะนายยังวะ เออ ปัดย่ำน้ำลด คือจังสิบ่เป็นตะถ่วมจักเทียนี่เด้เด้นี่ นะครับ นี่แหละลำน้ำซี่พาพี่น้องเลาะเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเอาอยากให้พี่น้องเบิ้ง เออหลังจากน้ำลดลงแล้วมันสิเป็นจังซี่แหละครับนี่ นี่แหละน้ำต่อฟังหมู่นี่ เออมีแต่หญ้าแต่ยูมีแต่อุ้มหมอกอุ้มไม้ดิพี่น้อง เออแต่ว่าปลากัด คือจังบ่เห็นปลาบ่อนเหรอบ่มีปลาบ่ในน้ำนี่ นี่มันหลีน้ำอุ้มน้ำหยังบ่นอ เอาพาพี่น้องเลาะเบื้องน้ำครับนี่ ย่างเลาะตามริมตะฟังซี่นี่แหละ เออจุดพิกัดก็อยู่บ้านหัวโนนตำบลธวัชบุรี อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดคือเก่าแหละครับนี่นี่แหละย่างมาอยู่เลาะสะพานเพิ่นสร้างใหม่นี่แหละ สิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งสะพานกันนะมันเป็นจังไดโอ้เหลี่ยมตาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเลี้ยวไป พวกละสะพานนี่ตะเสาอยู่กลางแม่น้ำพวกละ มาครับย้ำมาครับ นี่แหละครับมาฮอดนี่ฮอดมองสะพานเพิ่นสร้างใหม่ครับนี่ นี่แหละครับน้ำลดลงไปแล้วสิเป็นจังซี่แล้วครับนี่ ใกล้สิเข้า พื้นที่เก่าแล้ว นะครับ นี่แหละน้ำบกลงไปหลาย เอ่อลดลงไปหลายแล้วนะครับสิเป็นจังซี่แล้วครับนี่ เอ่อวังน้ำขึ้นท่วมเบิดแถวนี่ เป็นแต่ย่านน้ำก็ไหลแห้ง นะครับหลังจาก น้ำลดลงมาก็สิเป็นแบบนี้ครับนี่ มาครับยับมาพี่จังน้อย เลาะมาเบิ้งหลายหมองหลายบอน พาพี่น้องเลาะเบิ้งน้ำลำน้ำซี่ ยางเลาะน้ำต่อฟังแล้วพี่น้องมาดิ นี่ละอยู่แถวสะพานเป็นสร้างไม้นี่แหละครับนี่ เอออยู่บ้านหัวโนนตำบลตะวัดบุรีอำเภอตะวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละครับนี่ เออช่วงนี้น้ำลดลงแล้วแต่ว่าสร้างเพิ่นยังบ่ทันมาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับบ่ทันได้มาเฮ็ดเพราะว่ามันยังบ่ทันได้ แห้งดีนะครับถนนหนทาง มาครับ นี่แหละครับเสาสะพานเพิ่นขามแม่น้ำซี่ครับนี่ นี่แหละน้ำลดลงไปหลายแล้ว เอาพาพี่น้องเลาะเบิ้ง นะครับ อัปเดตสถานการณ์มื้อนี้วันที่ สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสี่คือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้ วันที่สิบสามเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ เอาพาพี่น้องมาเบิ้งน้ำ อีกเทื่อนึงครับนี่ นี่แหละลำน้ำซี่ นะครับหลังจากน้ำลดลงไปแล้ว พุ่นละเดี๋ยวไปไกลๆพุ่นละน้ำซี่ครับนี่ โอ้ลงไปพุ่นละ นะครับ โอ้หมองนี่เป็นโพงเลยดิพี่น้องนี่ หมองประเทศข้านสะพานไว้นี่เป็นโพงเข้าไปเลยครับนี่ นะครับ นี่เป็นโพงเข้าไปบักใหญ่เลยครับนี่ โอ้เพิ่นจะได้ถมดินอีกบ่หน่อยเด้ครับนี่ นี่แหละข้านประเทศไว้นะครับ ข้ามไปนี่ละนี่ เอาพาพี่น้องเลาะเบื้องน้ำอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ นะครับนี่แหละ อยู่ลำน้ำซี่ จุดพิกัดอยู่บ้านหัวโนนตำบลธวัชบุรี อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดคือเก่าครับ นี่แหละครับน้ำครับเห็นบ่นี่ พาพี่น้องขึ้นมาเทิง ข้านสะพานเพิ่นจังน้อยครับนี่ลงไปพูนแล้วครับพุ่น พุ่นละลงไปพุ่นละว่างหันแถวนี่ท่วมหมดเลยครับนี่ เออแคมป์เพิ่นเฮ็ดหม่องพักหม่องเศร้านี่ ท่วมหมดเหลือแต่หลังคานะครับ เออบัดนี้น้ำก็ลดลงมาแล้ว นะครับไปพาพี่น้องมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ นะครับนี่เอาเบิ่งหลังจากน้ำลด นะครับนี่เบิ่ง อยู่ลำน้ำซี่นี่แหละครับนี่ นี่แหละสิเป็นจังซี่แหละครับ เอา พาพี่น้องเลาะเบิ่ง โอ้ล่มล่ม ล่มแห้ง เอาเบิ่งเบิ่งคักๆเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งซ่าๆนะครับนี่ ครับนี่ขึ้นไปนี่เป็นถนนนะครับนี่เป็นถนนประเทศถนนครับนี่ นี่แหละถนนขึ้นไปหาสะพานนี่แหละครับนี่ แต่กลับหลังลงมาทางนี้ แม่นเข้าไปบ้านนะครับนี่ พอละเข้าไปหาบ้านหัวโน่นพอละครับเข้าไปนี่ครับนี่ เออเป็นถนนครับ เอาพาพี่น้องรอเบิ้งอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าจังพอกันไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแดงบึงพลาญชัยสองเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสิพาพี่น้องไปเบิ้งหมดแล้วนั่นจังค่อยติดตามอีกทีหนึงครับ เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน นะครับรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ เอาให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ